ถ้าลูกมีส้ม10ลูก แล้วพ่อเอาไป4ลูก ลูกจะเหลือเท่าไหร่ครับ
ถ้ามึงมีส้ม10ลูก แล้วกูเอาไป4ลูก มึงจะเหลือเท่าไหร่ฮะ
ถ้าลูกมีส้ม10ลูก แล้วพ่อเอาไป4ลูก ลูกจะเหลือเท่าไหร่ครับ
ถ้ามึงมีส้ม10ลูก แล้วกูเอาไป4ลูก มึงจะเหลือเท่าไหร่ฮะ
ถ้ามึงมีส้ม10ลูกแล้วกูเอาไป4ลูกมึงจะเหลือเท่าไหร่
ถ้าลูกมีส้ม10ลูก แล้วพ่อเอาไป4ลูก ลูกจะเหลือเท่าไหร่ครับ
ถ้ามึงมีส้ม10ลูก แล้วกูเอาไป4ลูก มึงจะเหลือเท่าไหร่ฮะ
ถ้าลูกมีส้ม10ลูก แล้วพ่อเอาไป4ลูก ลูกจะเหลือเท่าไหร่ครับ
ถ้ามึงมีส้ม10ลูก แล้วกูเอาไป4ลูก มึงจะเหลือเท่าไหร่ฮะ
ถ้ามึงมีส้ม10ลูกแล้วกูเอาไป4ลูกมึงจะเหลือเท่าไหร่
ถ้าลูกมีส้ม10ลูก แล้วพ่อเอาไป4ลูก ลูกจะเหลือเท่าไหร่ครับ
ถ้ามึงมีส้ม10ลูก แล้วกูเอาไป4ลูก มึงจะเหลือเท่าไหร่ฮะ
ถ้ามึงมีส้ม10ลูกแล้วกูเอาไป4ลูกมึงจะเหลือเท่าไหร่
ถ้าลูกมีส้ม10ลูก แล้วพ่อเอาไป4ลูก ลูกจะเหลือเท่าไหร่ครับ
ถ้ามึงมีส้ม10ลูก แล้วกูเอาไป4ลูก มึงจะเหลือเท่าไหร่ฮะ
ถ้ามึงมีส้ม10ลูกแล้วกูเอาไป4ลูกมึงจะเหลือเท่าไหร่
ถ้าลูกมีส้ม10ลูก แล้วพ่อเอาไปสี่ลูก ลูกจะเหลือเท่าไหร่ครับ
ถ้ามึงมีส้ม10ลูกแล้วกูเอาไปสี่ลูกมึงจะเหลือเท่าไหร่ฮะ
ถ้ามึงมีส้ม10ลูกแล้วกูเอาไปสี่ลูกมึงจะเหลือเท่าไหร่